คลิปนี้เฮียมาแชร์สูตรชงกาแฟ ชงยังไงให้หวานแบบไม่ต้องใส่น้ำตาล โดยลูกค้าตอนเนี้ยชอบสั่งอเมริกาโน่แบบไม่หวานเลย ฟังดูเหมือนจะง่ายนะ หลายคนอาจคิดว่าถ้าลูกค้าสั่งไม่หวานน่ะก็แค่ไม่ใส่น้ำตาล แต่บอกเลยทำให้ลูกค้าติดใจอ่ะโคตรยาก เพราะว่าการชงใน Moka pot หรือชงด้วยเครื่องอ่ะถ้าไม่ใส่น้ำตาล ชงกาแฟเย็นใส่น้ำแข็งอ่ะมันจะขมแล้วก็เฝื่อน ตอนนี้ที่ร้านเฮียถ้าลูกค้าสั่งเป็นอเมริกาโน่ไม่หวานเนี่ยเฮียจะชงแบบ drip ให้ เฮียทดลองขายสูตรนี้มาหลายเดือนแล้ว ลูกค้าส่วนใหญ่ชอบนะลูกค้าชอบสงสัยทำไมไม่ใส่น้ำตาลน่ะถึงหวาน เฮียแชร์สูตรไว้ให้ในคลิปนี้นะครับ ปะเริ่มทำกัน สูตรนี้เป็นสูตร drip เย็นแก้ว ยี่สิบ ออนซ์ เฮียใช้กาแฟคั่วกลาง ยี่สิบ กรัม สำหรับการบดสูตร drip จะบดหยาบกว่าการชง Moka pot เฮียปรับเครื่องบดเป็นเบอร์สามนะ ขั้นตอนแรก drip ล้างกระดาษกรองเพื่อลดกลิ่นของกระดาษและปรับอุณหภูมิของ dripper สังเกตกาแฟที่บดแล้วนะครับ หยาบประมาณนี้ โดยการ drip เฮียจะรินน้ำจากนอกเข้าในเป็นวงกลม อุณหภูมิน้ำที่ใช้คือ แปดสิบห้า องศา สูตรเฮียจะรินน้ำครั้งแรกเรียกว่าการบูม ห้าสิบ มิลลิลิตร จากนั้นก็เริ่มจับเวลา โดยแต่ละครั้งที่ drip เฮียจะพัก สามสิบ วินาที drip ครั้งที่สอง อีก ห้าสิบ จะสังเกตว่าเฮียไม่กดหยุดเวลาเลยนะ ปล่อยให้ตัวนาฬิกาเขาเดินไปเรื่อยๆ ความหมายก็คือระยะเวลาที่เราพัก สามสิบ วิจะรวมเวลาที่เรารินน้ำหรือว่าเรา drip ด้วย แสดงว่าเราจะรินน้ำครั้งต่อไปที่ หกสิบ วิ รินน้ำครั้งที่สาม อีก ห้าสิบ มิลลิลิตร จะรินน้ำครั้งที่สี่ที่ หนึ่งนาทีสามสิบ วิ อีก ห้าสิบ มิลลิลิตร นะ เหมือนเดิม รินน้ำครั้งที่ห้า อีก ห้าสิบ มิลลิลิตร ให้ถึง สองร้อยห้าสิบ พักครั้งสุดท้ายอีก สามสิบ วิจนถึง สองนาทีครึ่ง โดยน้ำสุดท้ายอาจจะพิเศษหน่อย เฮียจะรินยาวเลย เพื่อเร่งให้การ drip จบโดยเร็ว โดยสังเกตสเกลในบีกเกอร์ ถ้าถึง สามร้อย มิลลิลิตร เมื่อไหร่ก็คือเสร็จแล้วยก dripper ออก อ่า อันนี้คือปริมาณน้ำที่เราได้นะ สามร้อยมิลลิลิตร ตามสูตร แก้วนี้เราเสิร์ฟเป็นเมนูเย็น ควรน็อกน้ำกาแฟก่อนเสิร์ฟด้วย เพื่อลดการละลายของน้ำแข็ง ส่วนแก้ว ยี่สิบ ออนซ์ ใช้น้ำกาแฟ สองร้อยมิลลิลิตร character ของกาแฟดริปแก้วนี้ก็จะมีความฉ่ำแล้วก็หวานแบบไม่ต้องใส่น้ำตาลเลย แต่ก็ยังมีความขมเล็กน้อย รสชาติสัมผัสเหมือนเวลาเราดื่มเบียร์ ถ้าน้องๆคนไหนชอบกินเบียร์เหมือนกัน รับรองชอบการดริปสูตรนี้แน่ ยังไงก็ลองทำตามดูนะ ชอบไม่ชอบแบบก็คอมเมนต์บอกกันบ้าง หรือว่าถ้าน้องๆชอบกาแฟหรือเป็นคอเดียวกันน่ะ อุดหนุนได้ที่ Shopee Number สามสิบหก Cafe หรือที่ Facebook Number สามสิบหก เดี๋ยวเฮียขึ้นลิงก์ไลน์มาให้ใต้คลิป ขอบคุณครับ